กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า เสนอรายการ พระเมตตาสู่ปวงประชา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระเมตตาสู่ปวงประชา ที่นำตัวอย่างผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มานำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชมค่ะ ภายใต้การอำนวยการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร วันนี้เราขอนำคุณผู้ชมล่องใต้ไปยังดินแดนปลายด้ามขวาน เพื่อรับชมพระอัจฉริยภาพด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและที่ดินทำกิน การแก้ปัญหาน้ำจืด น้ำเค็ม น้ำเปรี้ยว ซึ่งสร้างความเสียหายแก่พื้นที่เพาะปลูกของพสกนิกร ไปพบกันในตอนแรกในตอนที่มีชื่อว่าจากน้ำพระราชหฤทัยค่ะ
ด้วยประเทศไทยประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมที่มีวิถีชีวิตขึ้นอยู่กับธรรมชาติทำให้บางครั้งประสบกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นจากภัยธรรมชาติหรือมีสภาพธรรมชาติที่ไม่เอื้ออำนวย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนและศึกษาความเป็นอยู่ของประสบนิกรในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ รวมถึงจังหวัดนราธิวาสทำให้ทรงทราบถึงความทุกข์ยากของราษฎรในเรื่องของที่ดินทำกิน เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดนราธิวาสเป็นที่ลุ่มต่ำมีน้ำท่วมขังตลอดปีโดยเฉพาะบริเวณลุ่มน้ำบางนาราที่มีป่าพรุเป็นจำนวนมากทำให้มิอาจเพาะปลูกเกษตรกรรมส่งผลต่อความเดือดร้อนของราษฎรที่อยู่ด้วยความทุกข์ยากขาดแคลนที่ทำกินขาดน้ำจืดอุปโภคบริโภค
แต่ก่อนชาวบ้านตะปังลำบากมากครับ เวลาฝนตกหนัก แม่น้ำเส้นนี้ก็จะไหลล้นตลิ่งท่วมที่ดิน มันเสียหายไปหมดทั้งพื้นที่เพาะปลูกไรนา ปลูกต้นอะไรก็ตายหมด ดินมันเค็ม น้ำจะกินจะดื่มก็ยาก มันเป็นน้ำกร่อยไปหมด และมันก็เป็นแบบนี้มาแก้ไขอะไรไม่ได้
การดำรงชีพของราษฎรจังหวัดนราธิวาสในพื้นที่ลุ่มน้ำบางนาราล้วนประสบปัญหาด้านน้ำเป็นสำคัญอันเนื่องมาจากลำน้ำสาขาหลายสายทั้งคลองยะกังคลองโตเจ๊คลองจวบและคลองสุไหงปาดี ประกอบกับเป็นภูมิประเทศใกล้ชายฝั่งทะเลมีน้ำจืดน้ำเค็มน้ำเปรี้ยวไหลมาบรรจบกันเป็นน้ำกร่อยสร้างความเสียหายแก่พื้นที่เพาะปลูกรวมถึงปัญหาอุทกภัยซ้ำเติมในช่วงฤดูฝน จากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมุ่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรผู้ยากจนอันเกิดจากแม่น้ำสายบางนารานี้อย่างเป็นระบบที่สมบูรณ์และถูกจุดที่สุดเพราะเป็นการวางระบบการจัดทรัพยากรธรรมชาติแบบยั่งยืนพัฒนาลุ่มน้ำบางนาราทั้งลุ่มให้เกิดประโยชน์แก่พื้นที่ทำการเกษตรและการประมงซึ่งมีอยู่น้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กลับคืนมานับแสนไร่ อันหมายถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรที่จะประกอบสัมมาชีพให้เกิดรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรและทรงทราบถึงปัญหาน้ำกร่อยลุ่มน้ำบางนาราทรงหาวิธีแก้ไขบรรเทาอย่างต่อเนื่องและพระราชทานวางแผนศึกษาให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ลุ่มน้ำบางนาราทั้งวิธีการระบายน้ำบรรเทาปัญหาอุทกภัย วิธีกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม ด้วยการก่อสร้างประตูระบายน้ำที่ปากแม่น้ำบางนาราทั้งตอนบนและตอนล่างพร้อมจัดระบบชลประทานและระบบระบายน้ำการแยกน้ำจืดน้ำเค็มและน้ำเปรี้ยวออกจากกันโดยกักน้ำจืดไว้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรสร้างระบบป้องกันน้ำเค็มลุกล้ำพื้นที่ทำกินและระบายน้ำเปรี้ยวซึ่งขังอยู่ในพื้นที่ทำกินของราษฎรออกไปและปรับปรุงคุณภาพดินให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรมชลประทานได้สนองพระดำริโดยการขุดคลองระบายน้ำน้ำแบ่ง เพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทย และก่อสร้างประตูระบายน้ำน้ำแบ่ง เพื่อเป็นอาคารควบคุมป้องกันน้ำเค็มลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของลุ่มน้ำบางนารานะครับทำให้เกิดการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของการช่วยระบายน้ำในช่วงสองฝั่งของแม่น้ำบางนารา ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์โครงการประตูระบายน้ำบางนาราตอนบนด้วยพระองค์เอง ในการนี้ได้สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการกรมชลประทานและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนราธิวาสที่เฝ้ารับเสด็จ จากการก่อสร้างประตูระบายน้ำบางนารา ได้เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยรัฐบาลญี่ปุ่นได้สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างเพื่อถวายเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา
จวบจนวันนี้พื้นที่เพาะปลูกในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำบางนาราอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกือบ หนึ่งแสนห้าพัน ไร่สามารถใช้ประโยชน์จากการทำเกษตรกรรมเนื่องด้วยสามารถป้องกันน้ำเค็มมิให้ไหลเข้าแม่น้ำบางนาราเป็นผลทำให้ปรับปรุงพื้นที่เพาะปลูกได้สมบูรณ์มีพื้นที่เกษตรกรรมเพิ่มขึ้นราว หกหมื่นเก้าพัน ไร่หลังจากระบายน้ำที่เกินความต้องการออกไปได้สำเร็จนอกจากนี้ยังมีพื้นที่รับน้ำจืดเพื่อใช้ในการเพาะปลูกอุปโภคบริโภคได้ถึง หกหมื่นสองพัน ไร่
ก่อนก็ช่วงฤดูแล้งก็ขาดแคลนน้ำครับข้าวนี่ก็ไม่ค่อยเป็นครับพืชผลไม้อื่นก็ไม่มีไม่ได้ปลูกครับเพราะว่ามันขาดแคลนน้ำช่วงนั้น ดินก็เปรี้ยวดินเปรี้ยวจัด คือพื้นที่เป็นพื้นที่นาหมดเลยครับ จะเพาะปลูกนี้ก็ไม่มีมีก็มะพร้าวครับที่ปลูกได้เมื่อก่อน เพราะเป็นพื้นที่ส่วนมากจะเป็นพื้นที่นาครับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้มีโครงการ พระราชดำริเข้ามามีคลองส่งน้ำเข้ามาก็สามารถ ทำนาได้มากขึ้น มีพื้นที่ปลูกผักพืชผลไม้ได้มากขึ้นมีโครงการนี้เข้ามาก็ปรับสภาพดินให้ดีขึ้นดินก็ดีขึ้น ชาวบ้านก็อยู่ดีกินดีขึ้นครับ
ปัจจุบันหลายคนอาจจะลืมเลือนไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งสองฝากฝั่งแม่น้ำบางนาราเคยฉาบเปื้อนไปด้วยความทุกข์ระทมและคราบน้ำตาของผู้คนที่อยู่กันอย่างยากลำบาก กระทั่งทรงรับทราบปัญหาทรงคิดพิจารณาอย่างถ่องแท้ และพระราชทานพระราชดำริไว้เป็นแนวทางให้หน่วยราชการต่างๆ สนองพระราชดำริก่อให้เกิดผลสำเร็จเป็นความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ สามารถพลิกฟื้นความเดือดร้อนขึ้นสู่ความร่มเย็นด้วยน้ำพระราชฤทัยที่ทรงมีต่อประสบนิกรของพระองค์
ด้วยน้ำพระทัยของพระองค์ที่ทรงห่วงใยราษฎรเป็นที่สุด พวกเราเราข้าราชการกรมชลประทานและพสกนิกรยังน้อมนำแนวพระราชดำริของพระองค์ซึ่งเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จ มาปรับใช้ในการทำงานและจะสืบสานต่อยอดพัฒนาต่อไป เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่พสกนิกรของพระองค์ท่านครับ ผมมาบรรจุราชการในนราธิวาสตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นมาก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงเสด็จมาทรงงานทุกปี ก็มีการบูรณาการกันครับ แล้วก็จะแก้ไขปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จจบในโครงการเดียวครับ ก็หมายถึงว่าเวลาชลประทานเราสร้างน้ำ พอสร้างน้ำปั๊บสมมติเป็นเกี่ยวกับพระราชดำริเกี่ยวกับพื้นที่นา ก็จะมีหน่วยงานราชการอื่นเข้ามาส่งเสริมต่อเนื่อง ทำให้ราษฎรที่ ได้รับประโยชน์โครงการนี้มีประโยชน์สูงสุดจากโครงการครับ เมื่อก่อนปัญหาน้ำเค็มจะบุกรุกขึ้นไป จะทำการเกษตรไม่ได้ พอมีโครงการส่งน้ำบางกะลาเนี่ยครับ ก็ปัญหาน้ำเค็มนี่จะหมดไป ชาวบ้านก็เริ่มกลับมาทำการเกษตรได้ ชาวบ้านบางคนเมื่อก่อนไปทำงานต่างประเทศ เดี๋ยวนี้ก็กลับมาทำพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ตัวเองก็สร้างความอบอุ่นให้เกิดแก่ครอบครัวด้วยครับ
ชาวบ้านในพื้นที่มีปัญหาเรื่องน้ำครับทำนาก็คือจะรอฝน ถ้าฝนไม่มาก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำในการทำนาครับ เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ใช้ การทำนาคือนาปีต้องรอฟ้าฝน ก็ได้โครงการพัฒนาลุ่มน้ำบางนาราอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้ามาช่วยโครงการคลองส่งน้ำนะครับ ให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับน้ำแล้วก็ให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้น ที่ได้จากคลองส่งน้ำนี้คือมีน้ำเข้ามาในสวนของเกษตรกรทำให้เกษตรกรก็มีคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือคุณภาพของ ข้าวที่ดีขึ้นมีคุณภาพขึ้นครับ
จากแม่น้ำที่เคยเป็นน้ำเค็ม น้ำกร่อยตลอดทั้งปี ปัจจุบันนี้แม่น้ำบางนารา มีลักษณะเป็นน้ำจืดตลอดทั้งสาย ส่งผลดีต่อพื้นที่เพาะปลูก หนึ่งแสนไร่ ที่เคยประสบปัญหาด้านน้ำ ต่างได้รับการแก้ไขปัญหาทั่วหน้า จนราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่นำสิ่งดีๆมามอบให้พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมที่พลาดการรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ห้า ดอท เน็ต ค่ะ ในครั้งหน้าเราจะไปที่จังหวัดปัตตานี เพื่อเยี่ยมชมโครงการที่พระราชทานไว้ เพื่อพัฒนาการเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชัง วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร